ท่นวางโน้ตบุ๊กมีพัดลมระบายอากาศแปะบล็อกกัน ของในหนึ่งกล่องก็จะมีแท่นวางโน้ตบุ๊ก มีพัดลมระบายอากาศ ขากันตก และสาย ยู เอส บี to ยู เอส บี อันนี้เป็นทางด้านบน ตรงนี้เป็นตะแกรงโลหะ เจาะรูระบายอากาศมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตะแกรงโลหะแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีฟองน้ำกันลื่นให้ด้วย อันนี้เป็นทางด้านหลัง มีขาตั้ง สามารถปรับความสูงต่ำได้ทั้งหมด ห้า ระดับเลยนะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี สอง ช่อง ปุ่มเปิดปิดพัดลม เดี๋ยวลองใช้งานกันนะครับ เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปเลย แล้วกดปุ่มเปิดใช้งานพัดลม พัดลมเริ่มหมุนแล้วนะครับ แล้วก็มีแสงสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้ การเป่าลมจะเป็นการเป่าจากด้านล่างขึ้นมาทางด้านบนนะครับ ทำให้ด้านล่างโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยเย็นเร็วมากขึ้น ส่วนขากันตกอันนี้เรามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมีร่องอยู่นะ ใส่เข้าไปแล้วก็สไลด์เข้ามา จะสไลด์เข้ามาแบบนี้ก็ได้ จะสไลด์ออกข้างอีกก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดโน้ตบุ๊กนะ แท่นวางโน้ตบุ๊กรุ่นนี้สามารถรองรับหน้าจอได้ใหญ่สุดอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ลองโน้ตบุ๊กมาวาง วางโน้ตบุ๊กได้พอดีแบบนี้เลยนะครับ แถมมีกันตกให้ด้วยนะ ไม่ต้องกลัวโน้ตบุ๊กไหลลงมานะครับ ปรับระดับได้สูงๆเลย โน้ตบุ๊กก็ไม่ไหลตกลงมานะครับ นั่งพิมพ์งานได้สบายๆเลยนะ และแท่นวางก็มั่นคงแข็งแรงไม่โยกเยกด้วยนะครับ กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลย